จุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือหาดแหลมสิงห์นะครับ ก็อยู่ที่จันทบุรีน่าจะเป็นอำเภอแหลมสิงห์ ก็เป็นชายหาดส่วนนี้น่าจะเป็นของ สาธารณะนะครับเพราะขี่รถไล่ผ่านมามีแต่รีสอร์ท แบบทั้งนั้น ผมเห็น เกือบทุกหาดที่อยู่ด้านนี้มันมีน้ำขุ่นน้ำดำครับ ผมจะดูน้ำทะเลจุดที่หาดแหลมสิงห์มาเพราะมัน ไหลเข้าทางทิศตะวันตกเหมือนกันมันที่รับน้ำดำที่รับขยะด้วยผมอยากรู้ว่ามันดำไหม น้ำใสไหม เพราะว่าทุกหาดที่ผ่านมาน้ำดำเลยครับ เนี่ยมันก็ยังเป็น น้ำขยะอยู่ เนี่ย ผมอยากจะรู้ กระเป๋ามากับน้ำ ก็เป็นน้ำดำครับน้ำไม่น่าเล่นนะ น้ำไม่สวยครับสรุป เนี่ย น้ำไม่สวยน้ำไม่สวย น้ำไม่สวยก็เป็นหาดชายหาดยาวมากครับ แต่เท่าที่ขับรถผ่านมามันมีแต่เอกชน ตัวน้ำน่ะดำเลยครับดำตามสีของดินเลย แต่ไม่แปลกใจคนไม่ค่อยลงเล่นน้ำ ไม่มีคนลงเล่นน้ำก็มีเด็กมาเล่นมาร้องมาแรง ครับน้ำ ไม่น่าเล่น ดูบรรยากาศครับ นี่ก็คือหาดแหลมสิงห์ครับพี่น้อง หาดแหลมสิงห์อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรีครับ ขาเที่ยวเดินทางกลับ ก็จะ เดินทางกลับแวะเที่ยวไปเรื่อยๆฝั่งซ้ายเอาฝั่งทะเลก่อนครับ อันนี้ก็คือหาดแหลมสิงห์ ก็ดูเอาครับงามบอกงาม ให้ดูบรรยากาศใครไม่เคยมา ก็ดูครับ เป็นหาดที่ก็ยาวเหมือนกันน่าจะประมาณ 2-3 กิโลเหมือนกันครับ ก็ น้ำก็อย่างที่เห็นมันเป็นทางรับน้ำยังไงไม่รู้เป็นแบบน้ำ เป็นที่มันเหมือนมีโคลนเข้ามาทางโน้นก็เป็นเกาะครับ เกาะทางนู้นก็น่าจะเป็น ส่วนครับของอำเภอแหลมสิงห์อยู่ฝั่งเพราะว่าอีกต่อไปถ้าดูตามป้ายเหมือนจะข้ามคลอง ปากน้ำจันนะครับ อันนั้นก็น่าจะอยู่ฝั่งโน้น ก็ ผมก็เห็นครั้งแรกเหมือนกันครับ หาดแหลมสิงห์ สำหรับคนเคยมาก็ผ่านๆครับรีสอร์ทเยอะครับ ที่ขับรถผ่านมาว่าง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 ทั้งหมดแต่ราคาไม่รู้เพราะว่าไม่นอนแน่ๆไม่พักแน่ๆเดินทางกลับกรุงเทพเที่ยวไปเรื่อย ค่ำก็จะหยุดจะเลิกครับ ก็เห็นมีคนมานั่ง นะครับก็นั่งทานข้าวก็ คง คิดเป็น ผมไม่รู้นะครับน่าจะซื้อแค่อาหารแล้วมานั่งโต๊ะเขาได้ประมาณ หรือนั่งเฉยๆไม่รู้ไม่แน่ใจ ก็ไม่รู้ ก็ดู เด็กๆมาเล่นน้ำ นะฮะ อาหารริมทะเล อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเขียนไว้อะไรไม่ระวังแมงกะพรุนแน่ๆ สัตว์ทะเลมีพิษพบได้ว่าทั่วไปในโลกรวมทั้งแมงกะพรุนถึงแม้แมงกะพรุนชนิดที่มีพิษแรงพบได้น้อยแต่เราใส่ใจในความสุขภาพความปลอดภัยของตัวผู้มีจังคำนึงความ ตามสากลขั้นตอนและเขาบอกว่า ขั้นตอนของการปฏิบัติพิษแมงกะพรุนเนี่ยครับเขามีน้ำส้มไว้ให้เลย เขามีน้ำส้มไว้ให้ ครับ ห้ามชักถูบริเวณที่แมงกะพรุนราดน้ำส้มสายชูทั่วบริเวณที่ถูกแมงกะพรุนกัด นาน30 วินาทีครับ ที่หมดสติ ไม่หายใจให้ช่วย หายใจถ้าไม่มีชีพจรก็ส่งโรงพยาบาล ก่อนราดน้ำสายชูมันพิษแรงขนาดนั้นเลยเหรอแมงกะพรุน เป็นป้ายหาดแหลมสิงห์ครับทางโน้น ก็วันนี้เป็นธรรมดาครับวันเสาร์อาทิตย์ผมก็ไม่แน่ใจว่าคนจะเยอะหรือเปล่า ก็คนมาล่องมาแรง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  ก็คนน้อยทางโน้นไม่มีเพราะว่า หลังจากตรงนี้ไปมันเป็นหาดน่าจะเป็นของพวกส่วนหน้ารีสอร์ทก็เลยไม่มีโต๊ะ อันนี้น่าจะเป็นสาธารณะก็มีโต๊ะมาตั้งครับส่วนข้างหน้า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 อย่างเงี้ย ก็ยาวไปเขาไม่ให้รถเข้ามาวิ่งก็จอดได้แค่นั้น ผมก็คงจะจบเลยจะสุด ไว้เพียงแค่นี้ครับหาดแหลมสิงห์หาดแหลมสิงห์ประมาณ ก็คงไม่ได้ไปต่อ ก็จะเดินทางต่อไปครับเป้าหมายหน้าคือคุกขี้ไก่ครับปากน้ำจันทร์ ก็ หาดเจ้าหลาวครับ ก็ดูครับว่าจะไปได้กี่น้ำเพราะว่า ก็ไปได้ถึงค่ำก็จะขับรถบึ่งเข้ากรุงเทพเลยครับ